ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ สามารถดูได้ตามลัคนาก็ได้ราศีก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ก็ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็สามารถดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกไพ่พลังงานหลักของเราก็คือไพ่ Magician นะคะกวางคิดว่าในเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่คุณจะ active มากๆเลย อยากจะทำนู่น อยากจะทำนี่ อยากจะทำนั่นนะคะ จากที่แบบอาจจะเฉยๆมาก่อนหน้านี้นะคะ ในเดือนนี้ก็จะ active มากขึ้นนะคะ อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะอยากจะเพิ่ม skill ในตัวเองนะคะ จากที่เดือนที่แล้วเนี่ยไม่อยากอ่านหนังสือเลยนะคะ ในเดือนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าอ่านมานิดนึงก่อนก็ได้นะคะนะแล้วคุณจะทำได้ดีด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะเพิ่ม skill อะไรต่างด้านต่างๆเนี่ยคุณจะทำได้ดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่The Lover นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ แล้วก็ต่อมา2ถ้วยนะคะ โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศี มีนนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ไปไหนก็มีคนรักมีคนหลงเลยแหละนะคะ มีไพ่ The Lover Magician แล้วก็ไพ่2ถ้วยเอกนะคะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเสน่ห์ทั้งนั้นเลยนะคะ หรือว่า ทำอะไรก็มีคนรัก มีคนเมตตา มีคนเอ็นดูแล้วกัน ดังนั้นถ้าใครอยากจะเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงนี้ก็สามารถเข้าหาได้เลย เขาจะเอ็นดูเป็นพิเศษนะคะนะใช้ skill ในการพูดของคุณนะคะให้เป็นประโยชน์นะ ส่วนคนโสดอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจใช่เลยด้วยนะคะ ถูกสเปค นะคะ เป็นคนที่ มาเติมเต็มคุณเข้าใจคุณนะคะ แล้วก็มอบความรักให้กับคุณนะคะไม่ใช่รักข้างเดียวแน่นอนจะเป็นการที่แบบเขาให้ความรักกับเราด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่เลยนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาคู่กัน มีโอกาสที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ดังนั้นนะคะถ้าเรื่องดีๆกวางก็อยากให้แบบน้อมรับคำทำนายเอาไว้เนอะอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปเนอะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะคะอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ชาริออตนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะหรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือว่า มีความต่างในเรื่องของนิสัยค่อนข้างเยอะ นะในเรื่องของทัศนคติ นะแต่ว่าถึงแม้จะมีความต่างนะคะกวางคิดว่าในเดือนนี้ค่ะ คุณจะพูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น จากก่อนหน้านี้อาจจะมีความงองแงงงองแงเพราะต่างกันเนอะนิสัยต่างกันไม่เข้าใจกันเลยเขาเป็นคนที่อาจจะแบบชอบอยู่บ้านมากๆคุณแบบอาจจะชอบแบบไปเที่ยวนะคะอันนี้กวางยกตัวอย่างเนอะ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องไปเที่ยวเราก็ไม่เข้าใจเขาทำไมเขาต้องอยู่บ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าในเดือนนี้กวางคิดว่านิสัยบางอย่างนะคะเขาจะจูนกับเราได้เขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายนะคะ มาดูต่อค่ะ The Fool ค่ะ แล้วก็ตามด้วยอัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยนะคะ คนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะ สังเกตว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่มอเตอร์ไซค์เนอะ ทั้งสองใบเลยนะคะ ดังนั้นนะคะใครที่มีรักใหม่เข้ามานะคะหรือว่าแบบเพิ่งเริ่มคุยกัน week 2 week นะคะกวางอยากให้ใช้เวลาก่อนนะใช้เวลาพูดคุยกันเรียนรู้ background ของกันและกันนะคะพ่อแม่เขาเป็นใครอะไรแบบนี้เลยหรือว่าลึกๆนิสัยเขาเป็นยังไงนะคะ แบบต่อหน้า นิสัยเป็นอย่างนี้ลับหลังเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอยากให้รู้แบบ ไปอีก step หนึ่งนะคะไม่อยากให้คุยแบบผิวเผินนะเพราะว่ามันเป็นไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบเราอาจจะใจเร็วอะค่ะ ใจเร็ว แบบตกหลุมรักเขาไป แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่เราอาจจะยังไม่รู้ background เขาดีเลย แล้วด้วยความที่เป็นราศีมีนจะมีความติดอะ จะมีความติดอารมณ์จะสวิงค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นก็ต้องควบคุมอารมณ์นะมีสติในการพูดคุยกันเนาะนะ ต่อมาค่ะมีไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะ คนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะคะธาตุดินก็มีราศี มังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ อย่างก่อนหน้านี้ที่วางบอกไปว่าคุณสองคนอาจจะมีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะในเดือนนี้ความต่างของคุณเนี่ยมันจะมีความกลมเกลียวกันได้มากขึ้นนะคะ จะเหมือนแบบพูดคุยกันลงล็อกอะ เหมือนเข้าใจกัน นะคะใบต่อมาค่ะเป็นไพ่6ไม้นะคะความสัมพันธ์แบบ long term มีแน่ๆนะคะใครที่แบบเจอรักใหม่อะค่ะมีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาวนะ แล้วก็อัศวินถือไม้นะคะ แล้วก็ตามด้วย Empress ค่ะ ความสัมพันธ์กวางคิดว่าในเดือนนี้ค่ะทุกรูปแบบนะ จะไปในทิศทางที่ดี นะคะ ถ้ามีความคิดที่ขัดแย้งกัน พวกคุณต้องรีบคุยกันนะคะนะหรืออาจจะเปลี่ยนบรรยากาศ ใช้การเดินทางค่ะใช้การเดินทางใช้การไปเที่ยวนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น อาจจะแบบไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าอาจจะไปใกล้ๆไปดินเนอร์แบบเปลี่ยนสถานที่จากบ้านเป็นแบบข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคือการออกไปข้างนอกการชวนไปเดทเนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมา spark มากขึ้นนะคะกลับมาอยู่ในรูปแบบแบบนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะหรือว่าทิศทางความรักจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะคะส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะขึ้นมาพอดีเลยนะคะอันนี้เป็นไพ่เดวิลนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ขยายก่อนนะคะแล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ไม่ใช่อัศวินสีคิงถือดาบสิ แล้วก็ตามด้วยสี่เหรียญค่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่จะชัดเจนนะ แต่ว่าให้ระวังในเดือนนี้ระวังมีเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้น นะคะระวังเรื่องหึงหวงเขาอาจจะหึงคุณมากเกินไปหรือคุณอาจจะหึงเขามากเกินไปแล้วมันเป็นการล้ำเส้นกันอันนี้ต้องระวังนะคะ นะ พอล้ำเส้นกันน่ะแล้วเดี๋ยวจะมีการแบบปะทะฝีปากกันนะไม่ได้นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะแย่ลงอ่ะนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่8ไม้นะคะ ความสัมพันธ์ดูแล้วไปข้างหน้าค่ะนะความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยไปข้างหน้า แล้วก็ มีไพ่6ดาบนะคะ กวางคิดว่า คุณกับเขาเนี่ย จะเผชิญปัญหาไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ คุณอยู่ไม่ใช่แค่เขาจะไม่ทิ้งให้คุณไปคนเดียวอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในเดือนนี้คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวคุณจะไม่รู้สึกเหงาอ่ะ บางคนมักจะมีปัญหาอย่างเงี้ยเนาะมีแฟนก็เหมือนไม่มีมีแฟนแล้วก็ยังคงรู้สึกเหงา นะมีคนคุยก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวแต่กวางคิดว่าในเดือนนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นมันจะมีความแบบห่วงกันมากขึ้นห่วงกันมากขึ้นนะคะ เธอไปไหนฉันไปกันนะคะเธอมีอุปสรรคฉันก็จะคอยเป็นกำลังใจให้แบบนี้ค่ะ มันถึงเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้ลุดไปข้างหน้าได้ก้าวหน้าได้แบบนี้นะคะ กวางขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ มีไพ่5 Hierophant <laughs> มันเป็นไพ่ของคนไทยเนอะกวางก็ นึกคำไม่ออกนะอ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้มันเห็นไหมเอ่ยว่ามันเขียนคำว่าเฉลิมฉลองนะคะแสดงว่าความสัมพันธ์น่ะ ของคุณกับเขาอะค่ะไม่ว่าอยู่ในรูปแบบใดก็ตามอะ มันสามารถไปในทิศทางที่ดีได้นะพยายาม think positive ไว้เนาะแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบว่ามันกลับมาไม่ได้แล้วอ่ะเราก็ต้องกลับมารักตัวเองนะ ต้องกลับมาที่จะ เริ่มต้นใหม่ ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะนะต้องเริ่มต้นเร็วๆเพราะว่ากวางบอกแล้วว่าในเดือนนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนโสดอ่ะจะมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วมีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่ถูกอกถูกใจ ดังนั้นต้องแบบรีบปาดน้ำตาแล้วก็แบบลุกขึ้นเลยนะคะ มาดูต่อนะคะมี Hierophant นะคะตามด้วย10ถ้วยค่ะแล้วก็ เป็นไพ่เสริมเนอะเขาเขียนว่า plow นะคะ ไพ่เนี้ย มันเป็นพูดถึง commitment ได้เลยเนี่ย คือในเดือนนี้ของคุณเนี่ยมีแต่ย้ำเตือนคำว่า commitment happy อะไรแบบนี้เลยอ่ะกวางไม่ได้อยากเวอร์นะแต่ว่ามัน อ่านมาตามนี้จริงๆนะคะอ่ะคราวนี้เรา move on ไปที่ความคิดดีกว่าความคิดของเขาเป็นยังไงนะคะ ความคิดของเขา มี3ดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ตามด้วยอัศวินถือถ้วย บางทีเดือนนี้เสน่ห์ของคุณเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้เขาเจ็บปวดก็ได้นะคะดังนั้นเราก็ต้องรู้จักการวางตัวเนอะ นะคะ แล้วก็ คิงถือไม้นะคะ แล้วก็ตามด้วย5เหรียญค่ะ ปรากฏว่าความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะเขาคิดว่าทุกวันนี้เหมือนเขาไล่ตามคุณนะ ตามอารมณ์คุณหรือเปล่า เพราะด้วยความมีนน่ะมีนมีความติดอ่ะนึกออกไหมมีนมีความเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา นะคะ ดังนั้นน่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามคุณอยู่เลย ไม่เข้าใจว่าคุณอารมณ์ไหน ไม่เข้าใจว่าคุณรู้สึกแบบไหนนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ บอกไปเลยค่ะว่าเรารู้สึกอะไร คิดถึงก็คิดถึง รักก็คือรัก อยากให้เขาทำอะไรก็ทำเลย งอนก็คืองอน งอนก็บอกไปเลยว่างอน นะ เพราะว่าเดือนนี้ถ้าเจรจากันพูดคุยกันจะเข้าใจกันได้ดีนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของความคิดนะคะ เขายัง อยากไปต่อกับคุณนะคะ นะ ยังอยากที่จะไปต่ออ่ะมาต่อกันด้วยความรู้สึกกันค่ะ ว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ ความคิดกับความรู้สึกมันไม่เหมือนกันนะ คิดก็คือแบบคิดว่าเราเป็นยังไง มองเราเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึกก็คือ feeling เนาะ อ่ะ มาดูไพ่กันนะคะ ความรู้สึกเขานะคะ เขาก็ยังคงรู้สึกดีกับเราอยู่นะ รู้สึกรักเราเลยแหละ แล้วก็อยากที่จะเป็นครอบครัวกับเรานะคะนะ มี10เหรียญนะคะ มีอัศวินถือถ้วยนะคะ มี6ถ้วยนะ เขานึกถึงในเรื่องราวดีๆของเรา เรื่องนึกถึง วันวานน่ะ มันเขียนว่าความทรงจำเนอะ นึกถึงวันวานที่เคยมีร่วมกัน อาจจะเป็นแบบ at first sight ก็ได้เนอะเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะคะนะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกแบบ ชื่นชมอยู่ ไม่ใช่ชื่นชมสิ ที่ยังรู้สึกดีอยู่นะคะ รู้สึกอยากไปต่อนะ ราศีอื่นมาเห็นน้อยใจแล้วเนี่ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณมีอะไรบ้างนะคะ เขายังตามคุณอยู่นะ เขายังตามคุณอยู่นะคะ ยังตามส่องคุณอยู่ อยากรู้ความเป็นไปเป็นมากับตัวคุณ อันเนี้ยจะพูดถึงคนเก่าก็ได้นะคนเก่าของคุณก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนปัจจุบันก็ได้ คนที่คุณนึกถึงแล้วกันเวลามาดูคลิปนี้นะคะ เขายังติดตามดูคุณอยู่นะคะ ว่าคุณเป็นอะไรยังไงนะคะ แสดงว่ามีความหึงหวงสูงอยู่เหมือนกันนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อตัวเขามากๆนะคะ เวลาคุณจะคิด คุณจะทำอะไร คุณจะงอน คุณจะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาโลกเขาหม่นหมองไปเลยอะเวลาคุณงอนอะ เวลาคุณโกรธอะ แค่คุณ happy มันก็มีอิทธิพลต่อเขาก็ทำให้เขาตื่นมาสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าการที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาไม่เคยคิดเลยนะไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเลยเข้ามาเพราะว่ารู้สึกรักรู้สึกชอบจริงๆนะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีมีนในเดือนตุลาคม 2568 นะคะใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกวางใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะวันนี้กวางอัดอยู่ตอนประมาณแบบ 5 ทุ่มนะคะ อ่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย